แต่เบิ่งช่วงน้ำบกหลายๆมันสิโดดโอ้ยสะดุ้งไปตรงเอาเลยอ่ะปูนมาหมู่ใหญ่แล้วเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนมือเจ้าของที่มาได้หมู่ใหญ่เลย
ทำแห้งบ่ได้เด้อจ้าเด้อมันมันสิคู
เออ เออ สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาพบกับบ่าวร่องครับผมเนาะ ที่นี่มาเบิ่งบรรยากาศยกสะดุ้งครับหม่องเก่าครับ บ้านกุดค้าตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีผมเนาะที่ไข่หนองกุดค้านะครับเนาะ นี่ครับวันที่ เจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้ครับ นี่ผมมาสวยๆนะครับสะดุ้ง ยังบ่หลายเพิ่นลงไปข้างใต้หมดแล้วครับอยู่ทั้งยังอยู่สองหลังหมดแล้วแต่ว่าได้ปลาอยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
โตเป่งๆยังไงพวกพวกป้าป้าป้าไม่เลี้ยง มาร้องมาล่ะ
อืมมันหมดแล้วบ่
จังวะ
<laughs>
ปลาที่เจ้า ปลาเบิดก็เป็นบาด
อืม
ปลาเบิดก็เป็น
หลายเรื่องคนลงไปหลายแล้ว
อ่ะเอาลงไปเอาหยาดพัก อ้าวได้แล้วเราเรียกตัวใหญ่มันก็ต้องตัวใหญ่มา
อืม เก็บทีละตัวสองตัวก็เลยนะ นี่นี่ตัวหนึ่งตัวน้อย
ตัวน้อยก็เห็นคนเลย
ติดอยู่นี่ เออเอา ตกแล้ว
คือคือมีมองเลยนะ
ครับ แต่ว่าน้ำน้ำป่าลงน้ำลงมันหม่องนี้มันถึกดีกว่าหมู่ เริ่มเมมาแล้วมาแล้ว <coughs> ว่าป่าตัวน้อยแล้วมันรอดหมด ส่วนที่ได้ตักนี่มันรอดออกหมด <laughs>
ม่วนเนาะ
เนี่ย โอ้ย มึงนี่
ถูลงกับพองจ้ะ
เออไอ้ซุ่นแล้วมันก็ล่นละ
กระดุ้งกับเฮียงงาม กระดุ้งมันตัวนี้ได้ปลาข้าวสามตัวก็ได้
สนุมัน ไปก็
ปลาข้าวโอ้มันปลาข้าวปลาตอง
เออไปตอง
สามตัวแล้ว
ปีนาปีนามาไปอีกแล้ว
ปีหน้า
ปลาตัวสวดๆครับ
พ่อกันให้แล้วเบาร้องเอ้ยหลวงไหมจะว่าเบาๆหลวง
ครับ อืม
ฮันลาที่ข่อยศูนย์
โอ้เป็น
ที่ข่อยศูนย์ไปทางบ้านที่ข่อยนี่ไง
โอ้มาหลายครับเห็นแดดส่อง
เดี๋ยวเอาเยอะแล้วเด้อกระดิ่งทุกขา ไม่อายกระดิ่ง
จุด จุดนี้มันมีตลอดครับแต่ว่าเขาเจ้ากลับหมดแล้ว ลงไปข้างใต้ หลาย
กระดุ้งขาดขาด ขาดย้อนมองนี่แหละ
อืม
ซื้อด่างไม้สามด่างอ่ะ
มันยกอีกมันสิซื้อหลังใหม่แล้ว
ว้าย
เออ
คอยจนพ่อซื้อละแม่เพราะว่า ขาดซ้ำไรกระจูนไปเรื่อยๆอยู่
อืม สิเศร้าแล้วเด้อ
อือ ปีนี้คุดค่าใส่สะดุ้งสามด่างเอา
นี่นะปลาโดดที่จะอยู่หม่องน้ำไหลบนนี่นะ
ขอย่านได้ไปเอาคนเก็บลงอยู่ขอยังสิไทยก็อันนี้
อืม
น้องสิโยกมาทันป่าเขานี่
ต้องด่านน้อย
โอ้ แม่เจ้า
ๆมาตลอดเลยพ่อน้องเนี่ย มากับสุบายตะวันปลาโถวันบ่ใหญ่ครับ วันปลาสิใหญ่ขึ้นปลาปลาใหญ่สงสัยหมดแล้ว
จอยลงจอยลงเหรอ
<laughs>
คือก็เศร้าไรไปใหญ่เบิดบ่
อืม
มันสิมีแต่รุ่นนี้นะเรียนนั่นเลยนี่นะ
น้ำ ครับ น้ำเบิดปลาใหญ่ก็หมดแล้วพี่น้อง
อ่ะปวดมองเด้อครับปวดมองเด้อบาดนี้
อืม
มันสิยกปลานะ
นึกว่ามัน <laughs> นึกว่ามันใส่ม่องแล้ว
ได้ด่างครับ
อืม
มันร้อนมาก
มันมันบ่ได้ยกนะมัน
ว่าว่าว่าผ้าเขาดวงดี อุ้ยของคนหักอยู่ไผมาสอบ
มาเรื่อยๆครับอืมถ้าวันหลอดหมดพี่น้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้
ถ้าว่าว่าเพิ่นสะดุ้งมันยกแบบนี้มันผมว่ามันแฮ่งบ่ได้บ่เข้าดีคือจั่งสะดุ้งยกมือ
เนาะมันบ่เก็บบ่
ครับแม่นมัน
ฮะ คอยสิไปตื้อหานะ
มันมันหาลายบ่ได้เดะ
เอามาตื้อขาคอยก่อนคอยกินข้าวก่อน เอามือปลาถือเขาเจ้าไปตื้อตัว
แม่นเพิ่นไปหาหมอบ่
พอตู้กับยาย ก็สิพากันมามือปลาบ่ถือ
อืม
ปลาบ่ถือนี่ไม่ยกเหรียญเหรียญสองสามบาทโอ้บ่ถือดอกว่าซั่นไปอาดลาด อ่ามันต้องมีรุ่นใหญ่มาให้เขาละแหม่ รุ่นค้าละนี่
อืม
ถ้าว่าไปคั่วคั่วดีดีนี่นะรุ่นนี้นะข่อยก็มัก ข่อยคั่วปลาตัวใหญ่บ่ค่อยเก่งแหม่ข่อยเลยมักรุ่นนี้
อืม
ปลาพับพับเลย ดึงเอาตัวแท้บ่ออกแหม่
อืม
มันจะได้ปลาไง
อืม
อืม
ผมว่ามันมันได้บ่เห็นมันได้หลายส่ำสะดุ้งหมู่นี้เลย
เนาะเจ้าก็เว้าคือข่อย
ครับ มันหาลายวางบ่ได้คือจั่งอันนี้เนาะ มันวางได้ลายเดียว
มันมันบ่แก็บบ่
ครับ
หรือว่าตอนเขายกมาก็เลียนออกย่อยๆแล้วบ่
จัก จักจั่งใด มันยกบ่ทันหรือจั่งใดจั่งใด
ข่อยย้านแม่นตอนดึงอยู่มันสะเทือนแล้วมันก็สิแล่นไผแล่นมันป่ามันเร็วขึ้นอย่างนี้เนาะ
อืม ไปเก็บสุบาทครับหลังนี้ไปเก็บสุบาท บ่เคยเห็นถือจักเที่ยนั่นเอาแต่ มาเรื่อยๆนะ ตัวใหญ่ขึ้นจักหน่อยอยู่นี่
เป็นแต่ เป็นแต่อยู่อยู่ดิเนาะ
อืมตัวใหญ่อยู่ได้เก็บเรื่อยๆอยู่นี่
อืม มันบ่ได้ขาแหม
สมอง
ตั้งแล้วยกถือเอาถือเอาป่านนี้มันเป็นหยังสิบ่อยู่นี่
ครับ จุดนี้ล่ะนี่เห็นบ่จังหน่อยน้ำบกอีกนี่นี่มองจุดที่ไม้หลังๆนี่นี่
ไป
มองเลิกๆเขาเจ้ามายกอีกหมองนึงให้บ้านไผ่เขาเจ้ามายกนี่
เนี่ย
เออน้ำลงไปเลิกๆครับ
ซื้อได้วันนี้ อืม พอที่โตนแล้วอยู่ดอก แต่จังว่าถ้าขอยบ่ลงไปหันเออหลายเด้อเนาะเด้อ
หลายแล้วมันเข้าสู่บาทเนาะ
พอยกได้สามบาทเจ้าก็มานั่น
เออ เออ
พงว่าก็เอากระดุ้งลงเจ้ากับยิ้ว
อืม ได้หลาย
มา
แป๊บเดียวครับพี่ดีครับ
ฮะเออเออ
เออเขาเดียวมันเปลี่ยนได้เจ๊จะได้เนี่ย
เจ้าสิเมียว่ะ
สิ สิแม่นนั่นบ่
เออกะสิมาตึกทานี่
ป้าของข่อยผู้หลายแค่คำเนื้อพร้อมกัน
เอ้า
อืม
กะตึกได้เย่สิมาเย่จอดมาอยู่เหรอ เออเย่ไปเมียซอย
คนนี้ก็โอ้
เปลี่ยนมืออีก อ่ะ
งั้นก็ไปยาย
คนหนึ่งก็มา <laughs>
เย่จิตปะล่ะ
เปลี่ยนมือครับ นี่จุด
เขา
เจ้าของหม่องคน
เรื่องสาโอ้ยยินเป็นประโยชน์ให้ละครับ
อืม แต่เบิ่งช่วงน้ำบกหลายๆมันสิโดดโอ้ยสะดุ้งไปตรงเอาเลยอ่ะปูนมาหมู่ใหญ่แล้วเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนมือเจ้าของที่มาได้หมู่ใหญ่เลย
ทำแห้งบ่ได้เด้อจ้าเด้อมันมันสิคู
เออ เออคุณน่ะครูมาเหรอ ต้องตักให้ท่านนะ
ต้องไปทัน
ครู
เออ โอ้ยเอิ้นได้หยังเนาะล่ะได้ยินแล้ว
ถึงมันถึงมันมือนี่ปลาปลาโดดแบบนี้ค่อยว่า
เนาะ
เออ
ได้
เอาไปลองดูมันมัน
ว่าใหญ่บ้านอยู่มองนี่นี่ข้างๆที่เขาเจ้ายืนอยู่นี่ยายน้อยยืนอยู่นั่น
บ่เพิ่นเห็นปลาแตกอยู่นี่มันเป็นแต่ไปยกอยู่นั่น
อ๋อป่าก็สู่ทางนี้
เออ
โอ้ทางนั้นมันแตกแรงแรง โอ้ทางใดจ้า ถามยายเห็นปะเออยายสะดุ้งแล้วไวออกอยู่เด้อล่ะว่าแม่นปะ
แล้วไปดึงอันนี้ออกจักหน่อยเนี่ยดึงของเพิ่นไว้ไปจักหน่อยนั่น
เขาตึกดอกเรามาเขาไปหนีกันเนาะ
จุดอื่นนี่ ก็ก็จะนี้เหมือนครับนี่
ตรงไหนเด้เนาะตัวบ่
นี่ฮะ
มืออื่นซุ้มตรงไหนเด้เนาะซุ้มเอาสะดุ้งมาตรง
ครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่มื้ออื่นจังได๋
ที่อื่นนี่มาหน้าบกวันนี้หยังนี่
ครับมื้อ อื่นติ
อืมก็มีก็เต้นเนาะ
อืม
ดูดิ
โอ้ได้สุบาทพ่อน้องเลยติดต่อเลยเจ้าของเพิ่นมาเพิ่นมาเป็นหมู่ <laughs> อืม
จับแฮงมาได้พี่น้อง โยดค่ะ
ตักได้เราเขาจะว่าได้นะ
<laughs> มันบ่เก็บบ่ได้ยังไง
เออ หลุดเหมือนแล้ว
ต้องเก็บเอา ต้องได้เก็บเทื่อละตัว
อืม
เมื่อวานนี่ก็เก็บจังซี่แหละจังค่อยได้
อืม
เมื่อวานนี่มาถือหน่อยบาทละสี่ห้าตัว
มันเอาด่างที่ลงมันหนักยกบ่ขึ้นอีก
นี่จะด่างที่อ๋อตัวนี้ใส่ที่ เส้นหาเบิ่งสะดุ้งใหญ่ดูมีเส้นหาอยู่เด้
นี่ อืม มื้อนี้ผมมาสวยๆกับ
แต่มันโยดเนาะ
เห็นป่าเลยครับนี่เพราะว่าป่า
ปลาตัวงามอยู่แต่มันโยดเนาะ
อืม ป่าถือมัดมือ
เส้นหาโอ้ได้ทุกตัว มันมองปลาตัวน้อยดอกมันบ่กระเทือน ปลานี่น้ำมันแล่นทั้งนั้น ปลามันแล่นขึ้นละเป็นปลาเต้น
เอ้านิ่งๆเนี่ยมาโดดเลยเนาะ ว่ามันมีป่าเว้ย
มันปลาคนละแบบมันบ่คนมันปลาเต้น
เออ อืม
อืม ได้ทำใดก็ทำ
สามบาทติดต่อกันเลยครับ
อ๋อของทั้งนี้แบบ
อะไรไงขาวม่นบ่
ขาวอัน ที่ล้ามกับอันขาวล้ามกับขาวอหย่างเขาเขาเอิ้น
ขาวคุยล่าม
ที่ล้ามกับปลาขาว อีไทย
อืม
อีแม่เราเว้าอยู่
แล้วแถวนี้ก็มีไทยอยู่บ่แถวนี้
อืม
นึกว่ามันจะอยู่มันดุนี่ยกแป๊บเดียวนะครับเนี่ย อืม บางทีผมมาเลย ว่าแห่งแห่งบ่ได้พูหลายซ้ำเจ้าของที่เพิ่น
เบิ่งหน้าเจ้าของ
อืม โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โอ้มาเป็นหมู่เลยมา
เอาบอกเอาด่างมาให้
มันสิเวียนบ่โดนครับ
โอ้ด่างคนละด่างตัวนะทำก่อนเลย โอ้บ่รู้ภาษาอีหลีว่ะ นี่แหละตัวใหญ่น้ำนะ เขาบอกเอาด่างตักผัดเอาด่างใส่
ด่างตักก็ใช่ล่ะ
นี่รอรถเหรอ
อืม ผ่านมันมามาก็มีแล้วหลังตะวันเวียนมาโดนครับ เวียนมาโดนแล้วมันก็มาอีก จุดนี้ มันก็มาเป็นพกใหญ่ครับ ได้เก็บเรื่อยๆครับจุดนี้กันนะนะเพราะว่ามันถ่ายอยู่สูงนิดหน่อยเนาะ มันลงไปแล้วมันสะท้อนแสงหมดครับ นี่ผากำลังโดดนะครับ นี่ นี่เก็บไปเรื่อยแต่ว่าผาทางนี้ตัวน้อยกว่าทางคุณครับ แบบหัวเสียบนะพ่อน้องปลาครับ ปลาก็น้อยลงเรื่อยๆยางเริ่มบ่ไหวแล้ว
สองสามโมสาม
ก๊อกสามหมดเลย
อืม
ก๊อกสามหมดแล้วไง เตรียมติ๊กว่าดีแล้วนี่
ถึงน้ำแข็ง ถึงน้ำแข็ง
อืมน้ำแข็งกระซังมันไม่เห็น
มันละลายแล้วล่ะ
เออ เดี๋ยวเห็นแตะปลา ซ้ำติ๊กหนึ่งหรือว่าหลังเนี่ย
ตัวนี้ก็คั่วโดนเติบอยู่ด้วยนี่
อืม มันปลา ปากกาหลายหลายเนาะปากกา อืม
มันเป็นน้ำแข็งมุนนะมันละลายไปแน่แล้วล่ะ
ครับ อืม
ไปไป
ใช่ครับ มีแต่ปลาเนี่ยละ หนึ่งกระติกนะครับ
แต่นี่ข่อยก็
อืม
แต่ละมือข่อยก็คั่วบักโด
เออ
นั่งเฮ็ดเหรียญหัวอย่างเดียว
เป็นไรกับเมียหัว ปลาเบ็ดปลาเบ็ด โอ้ตัวน้อยเนาะ ปลากระเงี้ยงตัวนี้
ว่าสิว่าตีหาป่าน้องนี่คือกันมีแต่ว่ามันสิถือ
อันอันอันนี้อยังหม่องเจ้ามาเทไปข้างหม่องมามีเฉพาะอยู่ในบ่อปลาเนี่ย
นี่เออ
อืมปลายกมาหนึ่งครับ
นี่
มีที่มึง
แป๊บหนึ่ง
ครับ
เต็มทั้งกับน้ำแข็ง
เตรียมพอดี
น้ำแข็ง
เตรียมน้ำแข็งกับสร้างมัน <laughs> คือคือว่าเตรียมคือเก่า
เตรียม น้ำแข็งกระซังกันเว้ย
<laughs> อืม น้ำแข็งกับสร้าง
โอ้ปลาตัวน้อยแห้งเนาะ
อืม
ต้องหาไป
ตัวน้อยตัวน้อย
ปลาซ้ำปลาซิว ปลาตัวน้อยครับ
ง่ายก็ปลาซิวหน่อยนึง
อืม ได้คนละติก
มันเป็นน้ำเอาน้ำแข็งมาหลายบ่วัน
อืมได้คนละติกคือเก่ากัน นี่กลับบ้านแล้วเอามาแล้วคลิปนี้ไว้สักนี้ครับ
เราไปสั่งเราไปลงไว้
คลิปนี้ขอตัวแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วสวัสดีครับ
กันมามันไปมา มาแก่เอานั่น